ก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย
แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยกอดก็อบอุ่นไปทั้งหัวใจ จึงไม่จำเป็นต้องมีราชรถจะลักชวีขอแค่เธอที่นี้แค่มาซบมานั่งตรงนี้เคียงข้างกัน ไม่จำเป็นต้องมีของขวัญ ไม่จำเป็นต้องมีทองคำ แค่มีเธอคอยห่วงใยกันทุกวันทุกคืน ยอมให้ฉันชนะตลอด ขอบคุณเธอนะที่คอยมาทำอะไรให้ฉันประทับใจอยู่เสมอขอบคุณอีกครั้งสำหรับเค้กและช่อดอกไม้ที่เธอภูมิใจเสนอ แต่ใจให้ดีอยู่กับฉันกันไหมอาจจะได้มีชีวิตร่วมกันจนวันสุดท้ายโปรดอย่าหายไปไหนเลยนะเธอ แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยกอดก็อบอุ่นไปถึงหัวใจ จึงไม่จำเป็นต้องมีราชรถที่ลักชัวรีขอแค่เธอที่นี้แค่มาซบมานั่งตรงนี้เคียงข้างกัน ก็พอ You're my jewelry เธอคือสิ่งล้ำค่า แม้เพชรนิลจินดาก็ไม่อาจจะเท่าเธอไม่อาจจะเท่าเธอ Every memory ไม่ดีไม่ดีจะป้องกันไป But when you are with me I can feel the same ขอบคุณเธอนะที่คอยมาทำอะไรให้ฉันประทับใจอยู่เสมอ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับเธอที่ชอบมาที่เธอภูมิใจเสนอ แต่ใจให้ดีอยู่กับฉันกันไหมอาจจะใช้ชีวิตร่วมกันจนวันสุดท้ายโปรดอย่าหายไปไหนเลยนะเธอ แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยกอ แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยกอดก็อบอุ่นในเธอหัวใจ จึงไม่จำเป็นต้องมีราชรถ ก็พอ จึงไม่จำเป็นต้องมีราชรถที่รักจะมีขอแค่เธอที่นี้แค่มาซบมานั่งตรงนี้เคียงข้างกัน ก็พอ นอนคนเดียวคุยคนเดียวเพียงคนเดียวไม่มีเธอ อยากจะเจอมองหน้าเธอได้แต่เพ้อแค่ลำพังฉันต้องกลายเป็นเหมือนกับคนขาดขาดคนให้คอยโซพยายามอิง หัวใจ เพราะว่าห่างมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร ดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอ เพราะว่าอยู่ไกล เธอ
คนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ คนเดียวในหัวใจ ตอนมีเธอฉันหัวเราะฉันได้ยินเสียงหัวใจ มันเต้นรัวฉันไม่กลัว ไม่ว่าเจอเรื่องอะไรฉันเพิ่งรู้เพราะมีเธอเคียงข้างการเดินทางของฉันจึงอบอุ่น หัวใจ เพราะว่าห่างมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอ เพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจ ว่าฉันรักเธอมากเท่าไร หมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงข้างในสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ รักของฉันที่มีมันล้นใจ ใจของเธอและของฉันตรงกันบ้างไหมนะคนดี มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามี หัวใจของฉันมีแค่เธอ เธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ เธอคนเดียวใน
สำหรับคู่แข่งขันนะครับระหว่างทีม จตุรพักษ์พิมานทีวีกับทีมปฏิโถบีนะครับของสนาม สนามหนึ่งนะครับ รายชื่อ นักกีฬานะครับผู้เข้าแข่งขันนะครับของจตุนะครับทีมจตุรพักษ์พิมานนะครับนายชนพัฒน์เลไทยสงฆ์ นายพิรพัฒน์สิงห์สถิต นายสุริยะมะลังสีนายธนการโพธิสารนายพัชรินแก้วภูแหก นายณัฐนันท์ขำเจริญนายณัฐพงษ์ประโม นายพิษพงษ์ อรุณ มหาด นายนวพลผือโย นายปวลิต จันทสิงห์นายปิยคุณภาคเพียรเกียรติสกุล นายธนาทิพย์สาย วิเศษ นายทยากรแจ่มจำหลัด นาย ธีรวัฒน์สายวิเศษ นายคทาวุฒิคุ้มสะดมนะครับส่วนรายชื่อของ ผู้จัดการทีมนาย ปิโยรสชมกลางผู้ฝึกสอน นายพุทธิวิทย์เอื้อมสุวรรณเจ้าหน้าที่ทีม วัฒนยูมะลิกาเจ้าหน้าที่ทีมสลาวุธจตุพรม สำหรับรายชื่อทีมนักกีฬาทีม ปฏิโถบีนะครับ มีนายรัตพงศ์ รัตนพงศ์นพรัตน์นายปิติวนา นายกรวิทย์เพ็งอาลีนายอนุชาอู่ตุ้ม นายธนพลลำมนา นายธนวัฒน์สิริเวชนายปฏิพลไกรแก้ว นายสุภวิทย์วิบูลชัยนายกิจชกรศรีสาลา นายตามใจพวงมาลามาลัยนายวัชรพลค้อชา กุลนายจิรศักดิ์เฉนียง นายปรัชญาคำทองเขียว ผู้จัดการทีมนางสาวคณิสลาศิลาเกตผู้ฝึกสอนนางสาวทิพย์สุดาสุทธิประภาเจ้าหน้าที่ทีมนายชยลบศรีคล้ายเจ้าหน้าที่ทีมนางสาวอภิญญาอาสาวิเศษ สำหรับอีกคู่หนึ่งนะฮะที่ทำทำการแข่งขันนะฮะที่ สนามที่สองนะครับของคู่แรกนะครับ ระหว่างทีม พี่แบมสั่งลุย กับทีมสุวรรณภูมินะครับรายชื่อของ นักกีฬาทีมพี่แบมสั่งลุยนะครับหนึ่งนายธีทัศน์อาลิหารนาย วิรุธบัวไข นายรพีพัฒน์สุนทร นายณัฐชัยโกชโน โพชนง นายอนาวินแขวนโพ นายยศพลคนเยี่ยมนายสลาวิน พินโยโชค นายศิริวัฒน์เทพ เทพพลิน นายพีรพัฒน์ ชื่นเฉลา นาย วชิรพลโพธิกะ นายชลชาติจันทอง นายจักรพัฒน์แทนกาใส นายณภัทรปกป้อง นายสิริพงกรอ่อนสุวรรณ ผู้จัดการทีมนางสาวกนกพรประเสริฐสัง เจ้าหน้าที่ทีมนางสาวกนกวรรณเวียงสง เจ้าหน้าที่ทีมนางสาว ศิลาวันหานโสภา ทีมสุวรรณภูมินะฮะมีรายชื่อดังต่อไปนี้หนึ่งนายสหัสวัฒน์ พาลัง นายวรายุทธรัตนแสง นายศิวนาถชุมศรี นายคณินกวยสอน นายปริญญาแก้วสมศรี นายเกตพัฒน์บุญนวัน นายก้องภพศิลาพเนง นายณัฐวุฒิสิงห์นันท์ นายศิรสิทธิ์ จาดภักดี เด็กชายชนะเกียรติแก้วจำปาผู้จัดการทีม นายคณินกวยสอน ผู้ฝึกสอนนายศิวนาถชุมศรี
กลัวเราแน่เลย ใครได้ ญาติหรือเปล่า ได้ค่ะ ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่ อะไร แล้วเราเลขนำเปิด เฮ้ยโอ้โห โอเคเลยตอบแค่นี้ก็ชัดเจนแล้ว ชีวิตสีม่วง
เป็นเวลาที่หลายๆคนกำลังหัวเอ็นหมอนและก็หงายลงสำหรับฉันมันคือช่วงที่คิดถึงเธอได้แต่เพียงละเมอและก็เพ้อไปกับสายลมเพราะว่าเธอนั้นจะอยากกลับมาหากันฉันจะรีบวิ่งไปรับถึงจะขาพันปล่อยให้ความคิดถึงได้บินถลาไปให้ฉันได้ใช้ภาษาใจเพื่อจะรักษามันมองออกไปถนนที่ไม่มีรถลาและก็แสงพระอาทิตย์ที่กระทบตาทำให้ย้อนกลับไปตอนที่ได้พบเธอช่างพิเศษเกินกว่าใครที่ได้พบมาถ้าจะโทรในตอนนี้อาจดูเสี่ยงไปกลัวว่าโลกจะเลอะเทอะนั้นจะเปลี่ยนแกนและถึงแม้ทุกๆอย่างมันได้เปลี่ยนไปแต่ว่าหัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนแปลง
Smoking blunt to the bed one two three puff มันก็ยังไม่ทำให้ลืมเธ อยากให้เธอรักกันอีกครั้ง รักคนอย่างฉัน แล้วเธอจะไม่เสียใจ ถ้าเธอคิดถึงก็กลับมานะ
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นนะเมื่อไรจะส่งมาหาเธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาใจกันดอกไม้เผลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากคำว่ายิ้มตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิดมีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไป I wanna kiss นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นนะเมื่อไรจะส่งมาหาตอนย้อนกลับตอนย้อนกลับตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน เออ โอ้ยกูเสียงหากัน บ้า นา
ริมหาดกันสองคนคืนนี้โอเคมะใครคนไหนพี่กิ๊กจะแน่ไม่ต้องมาแย่งผมเกย์ครับจะไม่ให้คุณโซเซซัดผมประเคนรับคุณมั่นใจได้เลยนะเว้ยตอนนี้ผมพร้อมจะเทรับเป็นคนชอบก้าวขาเพราะผมไม่ชอบก้าวหน้าใครที่ไหนจะยุ่งมาเลยผมพร้อมห้าวมากอยู่กับผมนะครับตอนนี้ผมร้องเข้าข้างผมไม่ชอบเข้าหลังก็เพราะผมรักเข้าฟ้าง
พวกใครบางคนก็มาแย่งไปจะเก็บตังค์หาเงินแล้วก็รีบแต่งจะรับเหมาก่อสร้างทำงานตามเพลงตามนู่นตามนี่เธอทุกวัน all day จะทำทุกอย่างให้มันมีตังค์จะซื้อเบนโกโก้ก็ไปรับเธอจะเลิกเรียนกี่โมงจะพาไปทะเลโซซัสโซเซพากันไม่อยู่ที่พัทยาช่วงเวลาที่ดีที่อยากจะมี มีกับใครบางคนที่คอยห่วงใยกันอยู่เสมอ ไม่ต้องพูดคำหวานใดๆให้ฉันได้ยิน เพียงต้องการให้เธอ
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มและจากไปยังได้คิดถึงแต่เขา ไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านมา แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหา C to the N to the I N E O O.
อยากจะทำความรู้จัก Oh sexy little girl น่ารักจนผมต้องเพ้อในหัวผมมีแต่เธอหยุดทำให้ผมละเมอและขอทีคิดถึงทุกวัน เลยฝัน ทุกนาที อีกสักครั้งบ้าง บ้างก็ดีทำตัวไม่ชอบอย่ามาบอกว่ารักตัวเล็กแบบนี้ขอดูแลได้ไหมจะขอตัวฉันคนละเอกได้ไหมคุยฉันมาเบื่อเรามาเจอกันไหมลองหาทางออกคำตอบทางบอกเดินตามฝันเลยหาทางออกมีแต่ you and I all night คนบอกเราสองคงดีคงหาทางออก ให้เธอดูในความน่า รักอยากรู้เธอชื่ออะไรอยากจะทำความรู้จัก Oh sexy little girl น่ารักจนผมต้องเพ้อในหัวผมมีแต่เธอทำให้ผมละเมอไม่เคยบอกว่าสักวันจะคิดถึงเข้าไปเองแล้วจะคิดทำไมมันปวดหัวไม่เกรง กูเป็นเพราะเธอมีมนต์เสน่ห์ ดูคุณแล้วก็เจ้าเล่ห์ต่อให้เธอไม่รักจะตายหัวใจแทบจะวายฉันมากกว่าเป็นแฟนเขาเอาเธอมาควงแขนฉันไม่แทนความเหงา ถ้าเขารักจริงแล้วเขาจะทิ้งทำไมเธอยังหลงเชื่อใจเขาไปฉันขอเธอขอเธอดูเป็นหนึ่งคนน่ารักอยากรู้เธอชื่ออะไรอยากจะทำความรู้จัก Oh sexy little girl น่ารักจนผมต้องเพ้อในหัวผมมีแต่เธอ ทำให้ผมละเมอไม่เคย
ความรักเป็นการเรียนรู้คงมีคุณครูเป็นคุณเท่านั้นไม่ได้อยากมองคนอื่นที่ไหนอยากให้รู้ไว้ผมมีแค่คุณก็มีแค่คุณคนเดียวที่ยังอยู่หัวใจของฉันได้เคียงคู่ก็คือเธอมี only you สรุปได้เลยว่า love you ปล่อยมันไปต้องเสียหัวใจ ในค่ำคืนที่มีแสงดาว